อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
โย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 สนองนี้สวัสดีสวัสดีครับพี่เพื่อนร่วมกันทุกท่านครับผมนะมาอยู่กับเกมปั่นนอกที่ใช้คำว่าไม่ค่อยมีใครรู้ครับพี่พี่ว่าเกมนี้ฟีเจอร์แม่งแน่นตับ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 ขนาดไหนวันนี้ฟันนี่น้องฟันน้องนี่ขอแนะนำรายการครับผมนะ Down The Rails ค่ายพีพรี สำหรับกระจายประมาณนี้ครับผมตัวถูกตัวแพงครับผมนะโบนัสแบบนี้วายแบบนี้แล้วก็ฟีเจอร์แน่นตับตับห้าหกเจ็ดฟีเจอร์พี่พี่นะครับนะแน่นจนไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเยอะจริงๆเดี๋ยวมาดูดีกว่าครับพี่ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับพี่ผมนะอ่ะมา ท่านไหนสนใจตัวโปรโมชั่นเฟี้ยวๆฝากกันด้วยครับผมนะตามมาได้ที่ปักหมุดกันเลยนะครับผมเวลามามาหนึ่งศูนย์หนึ่งเคนะจ๊ะวันนี้ ผมยิง bet ร้อยนะพี่วันนี้มาลองดู ระหว่างนี้จะมงฟีจงฟีเจอร์อะไรเข้าไหมรับประกันได้เลยว่าท่านไหนชอบแบบว่าฟีเจอร์ไวๆฟีเจอร์รัวๆเกมนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับพี่ จบ พี่ๆครับ จบมะ อันนี้คือแค่แตกนอกนะโบนัสยังไม่ได้ลงนะครับพี่นะอ่ะโดนตีหนึ่งกึบแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะต่อหรือไม่ต่อ
ใหญ่ขึ้นมาจะเป็นงามไม่มีชาติชายคนนี้กันมาตั้งแต่น้อยๆคิดบ่ฝันว่าสิงามป่านนี้ แม่ชื่อว่าชาติชายพ่อใหญ่ขึ้นมาชื่อว่ามีมี มีละมักอุลตร้าแมนพ่อใหญ่ขึ้นมาจะมาตุ๊กตาบาร์บี้
อ่ะผมขอต่ออีกห้าสิบไม้แล้วกันพี่ผมนะเอาเป็นโดดไปฟัก สองร้อยเลยมามา อีกสักห้าสิบไม้พี่นะผมมา โอ้โหพี่พี่เป็นไง เป็นยังไงบ้างครับผมนะนอกในได้หมดสวยจัดประหลัดบอกแต่ไอ้ตรงเนี่ยผมจะบอกพี่ว่าผมลืมนะว่าไหนมันดีไม่ดีเนี่ย เอ้ผมว่าผมลืมผมลืมจริงนะว่าไหนมันดีไม่ดีแต่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นไอ้คานาไอ้คานารี่นี่ปะ พี่พี่จำได้ปะว่าไหนดีน่าจะคานารี่เนี่ยมั้งผมจำไม่ผิดนะอ่ะผมขอเอานี้นะคานารี่นะ คานารี่แหละดีถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน แป๊บหนึ่งนะคานารี่มันคืออะไรวะ เออนะพูดว่ามันดีแต่แต่ก็ลืมมันเล่นยังไงวะแป๊บหนึ่งนะพี่พี่ขอขอดูแป๊บหนึ่ง เอ๊ะอะไรวะเนี่ยกู เอ๊ะฟีเจอร์ฟองติงอะไรวะ คานารี่ เคนารี่ช่องติงอะไรสองพันเนี่ย
ไอ้สัส
อ่ะพี่พี่พอแล้ว อิ่มแล้วผมอิ่มแล้วผมพอแล้วดีกว่าอ่าต่อต่อต่ออ่าต่อต่ออีกสักสี่สิบไม้แล้วกันฝากสี่สิบไม้มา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  โอเคครับพี่เพื่อนจะรวมรักทุกท่านครับผมนะเป็นยังไงบ้างครับผมที่สนองนี้ว่าเกมนี้ฟีเจอร์มันรัวๆโบนัสมันไวๆเป็นตามที่ผมแนะนำหรือเปล่าถ้าไหนชอบเกมแนวแนวนี้ไม่อยากซื้อฟีเจอร์ลองตามผมมาได้ที่ปักหมุดโปรดีๆรอทุกท่านกันอยู่ครับผมวันนี้พี่น้องฝั่งนี้ไปก่อนเด้อ